Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีตุลประจำเดือนกุมภาพันธ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเคในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูในส่วนของอดีตนะคะไล่เรียงไปจนถึงปัจจุบันอนาคตให้กับชาวราศีตุลนั่นเองนะไพ่ใบแรกในส่วนของอดีตของชาวราศีตุลค่ะแปดดาบหนึ่งไม้สามถ้วย Knight of Swords แล้วก็ต่อมาด้วยแปดไม้นั่นเองมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลยสำหรับไพ่ใบแรกใบนี้คือไพ่แปดดาบที่บอกให้รู้ว่าในอดีตของชาวราศีตุลนั้นนะคะมีเรื่องอึดอัดใจนะคะหรือบางทีมีเรื่องอึดอัดใจหรือไม่สบายใจคุณเลือกที่จะเก็บเอาไว้กับตัวเองมากกว่าที่จะระบายออกมาหรือจะบางทีถ้าคุณจะอธิบายหรือคุณจะไปปรึกษาใครกลัวว่าเขาเหล่านั้นจะไม่สามารถที่จะเข้าใจความรู้สึกหรือว่า เอ่อเขาเรียกว่าการกระทำอะไรบางอย่างของคุณได้ถ่องแท้นั่นเองนะคะจึงเลือกที่จะเก็บเอาไว้กับตัวเองเวลาในช่วงของความมีความรักในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีตุลชอบกดดันมีเรื่องเก็บกดนะคะเยอะแยะมากมายบางทีนะคุณจำใจจำยอมที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะมันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณชอบแต่คุณจำใจที่จะทำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คนรักหรือคนที่คุณไว้ใจหรือคนที่เป็นครอบครัวหรืออะไรก็ตามเป็นสิ่งที่เขาแบบอยากให้คุณทำอะนะคะนะจึงจำใจจำยอมที่จะทำเนี่ยความรู้สึกแบบนี้มันจะตอกย้ำให้กับชาวราศีตุลบ่อยมากเลยในช่วงอดีตที่ผ่านมาจะเป็นแบบนั้นทั้งในเรื่องของความรักในเรื่องของการทำงานหรือเรื่องอะไรก็ตามนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Eight of Wands ใบนี้บอกเลยว่าเกี่ยวกับการที่คุณได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะสิ่งใหม่ๆโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานบางคนอาจจะไม่เคยทำงานสายนี้มาก่อนหรือไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของงานงานนี้มาก่อนเลยนะคะแต่คุณได้ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทำงานอะไรใหม่ๆได้อยู่สถานที่ใหม่ๆกับผู้คนใหม่ๆอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าคุณมอบโอกาสดีๆโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานให้กับตัวเองนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างหนึ่งของชาวราศีตุลเช่นเดียวกันนะคะในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันมีคนที่หยิบยื่นโอกาสนะคะหรือบางทีคุณได้มีโอกาสไปทำงานนะคะแล้วได้มีโอกาสไปเจอกับความรักหรือว่าคนรักนะคะที่อาจจะทำงานด้วยกันแล้วบังเอิญมาเจอกันหรืออะไรประมาณนี้ถ้าฉันไม่ได้งานนี้หรือฉันไม่ได้มาทำงานที่นี่ฉันคงไม่ได้มาเจอคุณหรืออะไรประมาณนี้ความรักมันจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกประมาณนั้นนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่สามถ้วยในช่วงอดีตของชาวราศีตุลนั้นนะคะคุณได้มีโอกาสพบเจอผู้คนมากขึ้นหรือว่าเวลาไปเจอสังสรรค์หรืออาจจะเจอเพื่อนเก่าที่คุณอาจจะไม่ได้เจอกันมานานมากแล้วแต่บังเอิญมาเจอกันนะคะเจอกันที่งานเลี้ยงหรือบังเอิญมาเจอกันหรืออะไรประมาณนี้รวมไปถึงมีเกณฑ์ว่าคนรักเก่าในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้น ทักทายนะคะมีการทักทายติดต่อกลับมาหาชาวราศีตุลก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคิดถึงหรืออาจจะเป็นเพราะว่ากำลังจะโยนหินถามทางว่าคุณยังโสดอยู่หรือเปล่าหรือว่าคุณมีแฟนใหม่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะนะมีเกณฑ์ว่าเขาน่าจะติดต่อกลับมาหาคุณนะคะถ้าคุณยังโสดหรือยังพอมีความหวังเขาก็อยากกลับเข้ามานั่นเองเนาะต่อมา เป็นไพ่ Knight of Swords ใบนี้นะคะตรงไปตรงมาเลยนะคะคุณค่อนข้างเป็นคนที่ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคค่อนข้างเยอะในช่วงอดีตที่ผ่านมาหรือว่ามีปัญหาหรือมีเรื่องอะไรก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวราศีตุล ถือว่าเป็นข้อดีของคุณนะในช่วงอดีตก็ถือว่าเป็นคนที่ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเลยนะคะไม่ว่าจะอุปสรรคนั้นจะเล็กใหญ่หรืออะไรยังไงก็ตามคุณพยายามที่จะต่อสู้ดิ้นรนหรือบางทีคุณมีความพยายามหรือความทะเยอทะยานอยู่ในตัวเองนั้นค่อนข้างสูงมากๆถือว่าเป็นข้อดีนะทะเยอทะยานไปในทางที่ดีอ่ะนะคะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะ แล้วสำหรับไพ่ใบนี้นะคือถ้าความรักบางทีชาวราศีตุลคบหาดูใจกับใครในช่วงอดีตแล้วรู้สึกว่าเออไม่ใช่อ่ะคนนี้นะคะดูทั้งไลฟ์สไตล์ทั้งนิสัยทั้งอะไรหลายๆอย่างดูไม่เข้ากันหรืออะไรประมาณนี้แล้วก็ไม่สนับสนุนคุณในสิ่งที่คุณอยากทำอะไรประมาณนี้คุณก็พร้อมที่จะชิ่งนะคุณก็พร้อมที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นนะคะถือว่าเป็นคนที่ชัดเจนในการกระทำในความรู้สึกมีจุดยืนเป็นของตัวเองนั่นเองนะคะ ต่อมา เป็นไพ่แปดไม้ สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยนะคะว่าเป็นไพ่ที่ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเรื่องของการกระทำมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเรื่องของสายงานด้วยนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานชาวราศีตุลมีการย้ายนะคะไปทำงานแผนกนั้นแผนกนี้หรือย้ายไปอยู่สาขาอื่นย้ายไปอยู่ต่างถิ่นต่างที่นะคะหรือออกจากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะความรักก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเช่นเดียวกันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวหรือมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะบางทีสิ่งที่คุณคิดว่ามันแน่นอนมันไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะในความรักของเรามันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะไพ่ใบนี้จึงบอกให้รู้ว่าเออ ได้เรียนรู้สัจธรรมหลายๆอย่างในชีวิตก็คือความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนั่นเองนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตนะของชาวราศีตุลส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมนะคะธาตุไฟธาตุน้ำ นะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ในปัจจุบันให้กับชาวราศีตุลค่ะ ไพ่ในปัจจุบันใบแรกของชาว ราศีตุลค่ะ เป็นไพ่หกไม้นะคะต่อมาด้วยเด็กถือถ้วย สิบไม้ สี่ถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วยเก้าดาบนั่นเองนะโอเคไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกสำหรับไพ่หกไม้นั้นหมายความว่ามีเรื่องน่ายินดีในการทำงานของชาวราศีตุลบางคนมีการจบการศึกษาใหม่ได้เริ่มต้นทำงานใหม่ๆหรือทำงานมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ การทำงานของคุณเข้าตานะคะหัวหน้าหรืออะไรประมาณนี้เขามีการขึ้นเงินเดือนหรือเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้กับชาวราศีตุลก็ได้นะคะหรือว่าเป็นการที่ทำงานแล้วคุณเริ่มมีเกียรติมีศักดิ์ศรีหรือมีคน ให้ความเคารพนับถือยกย่องในหน้าที่การงานของคุณก็ได้นะคะยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะข้าราชการนะคะหรือหน้าที่การงานที่มีผู้คนยกย่องนับถือนั่นเองนะคะถึงแม้จะไม่ได้รวยไม่ได้อูฟูอะไรมากมายแต่ว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีนั่นเองนะนี่ก็คือเป็นการยกตัวอย่างก็แล้วกันนะ หรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะในในกรณีนี้อาจจะเป็นตัวชาวราศีตุลเองหรือคู่กรณีของคุณเองที่อยู่ในสภาวะอย่างที่อาจารย์กล่าวมานั่นเองนะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Page of Cup ใบนี้นะคะถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่อายุน้อยกว่ากันนะคะ คนนั้นจะเป็นคนที่เวลารักก็คือรักด้วยความรู้สึกรักด้วยความเอาอกเอาใจนะคะ พยายามเอาอกเอาใจนะคะ แล้วก็อีกนิสัยนะคะเด่นๆเลยของคนที่อายุน้อยในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คือเป็นคนที่ชอบ entertain นะคะ ชอบให้คนรักนั้นมีเสียงหัวเราะนะคะ เป็นคนที่ชอบงานศิลปะ มีอารมณ์ศิลปิน ชอบเสียงดนตรีนะคะ เป็นชีวิตจิตใจนี่ก็คือบุคลิกคร่าวๆนั่นเอง แต่ในเรื่องของความรักก็ดูแลเอาใจใส่คนรักเป็นอย่างดีด้วยนะคะ คือรักด้วยความรักความรู้สึกนะคะ ความรักมันมันมีในหลายรูปแบบอะบางคนรักด้วยสมอง บางคนรักด้วยหัวใจ บางคนรักด้วยความรู้สึก แต่ไพ่ใบนี้แล้วในความรักครั้งนี้น่าจะเป็นรักด้วยความรู้สึกด้วยความเอาใจใส่อะไรประมาณนั้น ต่อมาก็จะเป็นไพ่สิบไม้ ในปัจจุบันของชาวราศีตุลอาจารย์รู้สึกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นแบกรับความรู้สึกหรือว่านะคะ พยายามประคับประคองความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันไปตลอดรอดฝั่งนะคะ หรือ มันเป็นความรู้สึกที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นรักอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งด้วยซ้ำไปหรือรู้สึกมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ มันเป็นความรักที่มันไม่ค่อย balance กัน มันไม่ค่อยเท่ากันนะนะคะ ในความรู้สึกของอาจารย์ด้วยบางคนนะคะ ฝ่ายหนึ่งก็พยายามประคับประคอง พยายามที่จะรั้ง พยายามที่จะทนุถนอมความรัก อีกฝ่ายหนึ่งก็ชิลๆนะคะ เอ่อ จะ จะเป็นยังไงก็ปล่อยให้ชิลๆเป็นไปตามธรรมชาติอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วในเรื่องของการทำงานนะ ชาวราศีตุลบางคนนี่เป็นเสาหลักของครอบครัวเลยก็ว่าได้ ถือว่าในช่วงนี้คุณทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยอยู่พอสมควรนะคะ ต่อมาเป็นไพ่สีถ้วยในช่วงปัจจุบันของชาวราศีตุลนั้นโดยเฉพาะคนโสด ไพ่ใบนี้คนโสดนั้นจะเป็นคนที่ค่อนข้างสเปคค่อนข้างสูงนะคะ เลือกเยอะเลือกมากนะคะ จึงยังคงครองโสดจนถึงทุกวันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีใครเอาคุณ แต่คุณไม่เอาใครมากกว่านะคะ คนนี้ไม่ตรงสเปค คนนี้ไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันหรืออะไรประมาณนี้คุณก็จะไม่รับใครเข้ามามั่วซั่วไง ต้องตรงตามสเปค คุณต้องอย่างน้อยๆต้องนิสัยเข้ากันได้อะอะไรประมาณนี้นะคะ รวมไปถึงคนที่มีแฟนหรือว่าคนรักนะคะ ในช่วงปัจจุบันนี้ของชาวราศีตุลนั้น เกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งๆนะคะ บางคู่นะคบกันมานานแล้วมันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะคะ ควรหากิจกรรมหรือทำอะไรร่วมกันที่แบบเอ่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์จะได้ไม่ต้องรู้สึกเบื่อหรือได้รู้สึกแบบอืม มันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น แล้วก็ชาวราศีตุลเป็นชาวธาตุลมด้วยไงนะคะ ลมมันไม่น่าจะอยู่นิ่งๆก็คงจะน่าเบื่อเกินไปนะคะ นี่ก็คือลักษณะบุคลิกด้วยนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่เก้าดาบสำหรับไพ่ใบนี้บอกเลยในช่วงเดือนกุมภาหรือว่าในปัจจุบันของชาวราศีตุลนั้นมีอาการที่แบบบางทีอาจจะนอนไม่หลับนะคะบางทีอาจจะนอนหลับหลับหลับตื่นตื่นหรือมีอาการกังวลหรือมีเรื่องให้คิดมากบางทีทำให้ชาวราศีตุลนั้นนอนไม่หลับจิตตกวิตกกังวลได้เช่นเดียวกันนะคะคิดไม่ตกคิดไม่ โอ้โหมันคิดแล้วคิดอีกอะ่ะจนทำให้บางทีบางทีอาจจะตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วก็นอนไม่หลับเลยอะไรประมาณนี้บางคนก็อาจจะหลับหลับตื่นตื่นบางทีอาจจะฝันร้ายด้วยในช่วงนี้นะคะยังไงก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะมันส่งผลต่อสุขภาพของคุณด้วยอาจจะส่งผลต่อสุขภาพตา นะคะสายตาของชาวราศีตุลนั้นต้องดูแลเป็นพิเศษด้วยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะสายตาผ้ามัวมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพตาปวดหัวไมเกรนกระทันหันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ในปัจจุบันของชาวราศีตุลนั้นส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟธาตุน้ำนะคะแล้วก็ธาตุลมด้วยนะ ต่อมาก็จะดูไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ก็คือในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีตุลค่ะ ว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ของชาวราศีตุลนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ ไพ่ใบแรก ในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ สามไม้นะ The Chariot สองดาบ The Magician แล้วก็ต่อมาด้วยสามดาบนั่นเองนะ โอเคไล่เรียงที่ไพ่ใบแรก ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะถือว่าไพ่ใบแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆบางคนมีการลงทุนลงแรงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะทุ่มเทความรักให้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะหวังที่จะได้ผลลัพธ์หรือว่าได้ความรักนั้นตอบแทนกลับคืนมานะคะเห็นว่าบางคนนะถ้ากำลังจะจีบใครหรือกำลังทำคะแนนอะไรสักอย่างหนึ่งคุณก็หวังว่าเขานั้นจะรักหรือว่าตอบรับกลับมาให้คุณบ้างอะไรประมาณนี้นะคะบางคนมีการรอคอยคู่รักของตัวเองนะคะที่แบบบางทีอาจจะอยู่ไกลกันนะ อาจจะ อยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศกันอะไรประมาณนี้รอช่วงเวลาที่จะได้กลับมาเจอกันหรือจะได้มาเห็นกันแบบตัวเป็นๆบางคนเนี่ยคุยกันติดต่อสื่อสารกันทางออนไลน์แต่ยังไม่เคยเจอกันตัวเป็นๆเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะคะเป็นการเฝ้ารอรอคอยกันอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Chariot เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎนะมีชาวราศีตุลที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกรกฎอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะ คือไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าอารมณ์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ของชาวราศีตุลนั้นค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงเวลาดีดีก็ดีใจหายเวลาร้ายก็ร้ายน่าดูอันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์แปรปรวนนิดนึงนะคะแถมเป็นธาตุลมด้วยแถมแปรปรวนอีกนะคะเหมือนพายุเลยทีนี้นะคะ แล้วในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจารย์รู้สึกว่าเป็นเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาด้วยนะบางคนชาวราศีตุลมีการวางแผนที่อยากจะเดินทางไปต่างประเทศ นะคะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะสำหรับไพ่ใบนี้เกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศมีการเดินทาง กินเกี่ยวเกี่ยวกับยวดยานพาหนะเกี่ยวกับการที่จะต้องขึ้นเครื่องบินหรืออะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันบางคนอาจจะไปเยี่ยมเยียนแฟนหรือคนรักที่อยู่ต่างประเทศนะคะหรือเขาอาจจะมีเกณฑ์จะเดินทางมาหาชาวราศีตุลก็ได้คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะคะ โอเคต่อมาเป็นไพ่สองดาบ ไพ่สองดาบใบนี้ง่ายๆนะคะตรงไปตรงมาเลยก็คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีโลกสองใบนะคะเป็นโลกสองใบที่ไม่สามารถที่จะเลือกข้างเลือกคนได้เลยนะคะฉันอยากจะคบกับคนสองคน อย่างเงี้ยพร้อมๆกันอย่างนี้ได้ไหมอะไรประมาณนี้ถ้าจะทิ้งอีกคนนึงแล้วก็เลือกคบอีกคนนึงก็กลัวอีกคนนึงจะเสียใจก็เสียดายอีกคนนึงนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะจึงเลือกที่จะมีโลกสองใบ นะคะระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์แบบนี้ที่จะเกิดขึ้นด้วยก็แล้วกันนะคะ นะ บางทีบางทีนะบางคนนะเต็มใจที่จะเป็นโลกอีกใบของอีกคนนึงทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าเขาก็มีเจ้าของหรือมีครอบครัวแล้วหรือมีคนรักแล้วอันนี้ก็ อันตรายอยู่เหมือนกันนะต่อมาก็เป็นไพ่ The Magician ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับหมอดูหรือเป็นการมี sixth sense ลางสังหรณ์อะไรที่ค่อนข้างแม่นยำนะคะโดยเฉพาะสาวๆชาวราศีตุลนั้น sixth sense ลางสังหรณ์แม่นยำมากนะคะอย่าให้สาวๆชาวราศีตุลนะคะระแวงระวังหรือรู้สึกแบบ เอ๊ะแต่หงิดแต่หงิดเขาดูเปลี่ยนไปเขาดูพฤติกรรมเขาแปลกๆอะไรประมาณนี้อันเนี้ยค่อนข้างที่จะเป็นค่อนข้างที่จะแรงนะในเรื่องของลางสังหรณ์นะคะอย่าให้สาวๆชาวราศีตุลรู้สึกแบบนี้นั่นเองนะรวมไปถึงชาวราศีตุลในช่วงนี้นะคะจะเป็นสายมูหรือว่าชอบดูดวงเป็นพิเศษนะชอบมากชอบดูดวงนะคะเพราะว่าคุณเชื่อในสิ่งที่แบบว่าโอ้อยากรู้ว่าในอนาคตฉันจะเป็นยังไงนะเดือนหน้าปีหน้าอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าหนูจะเป็นยังไงฉันจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้อยากรู้อนาคตนะคะนี่ก็เป็นการแบบเป็นไพ่หมอดูด้วยนะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะนะ แล้วใบนี้ก็ยังบอกให้รู้ว่าคุณเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดีมากเอาตัวรอดเก่งนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดคำจาชาวราศีตุลนั้นมีศิลปะในการพูดในการเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดีอันนี้ไม่น่าเป็นห่วงแล้วมีเครื่องหมาย infinity อยู่บนหัวของเอ่อ ไพ่ใบนี้ด้วยนั่นหมายความว่ายังไงนะคะคุณก็เป็นคนที่เอาตัวรอดได้เก่งอะนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่สามดาบไพ่ใบนี้คือรักสามเศร้าตรงไปตรงมาเลยนะคะเป็นรักสามเศร้าที่บางทีคุณอาจจะเข้าไปเป็นมือที่สามในความรักของใครหรือเป็นคนที่มาทีหลังโดยที่คุณไม่รู้ตัวหรือบางทีเขาอาจจะโสดจริงหรือโสดปลอมแล้วก็บางทีเขาอาจจะโกหกคุณหรือไม่ได้บอกความจริงกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วคุณกลายไปเป็นมือที่สามในความรักของใครสักคนหนึ่งอันนี้ต้องระวังด้วยนะคะระวังในเรื่องของความใจร้อนคบหาดูใจกับใครควรที่จะดูให้ดีๆก่อนนะคะไม่ใช่แบบว่า ฉันโสดมานานแล้วฉันอยากจะมีคู่ฉันอยากจะมีใครแล้วก็เลือกคบไปเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่อันนี้ต้องดูให้ดีๆด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีโอกาสว่า มีใครสักคนนั้นเข้ามาแทรกกลางระหว่างความรักของคุณทั้งสองคนแล้วจะกลายเป็นรักสามเศร้าก็ได้อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะเป็นความรักแบบเราสองสามคนและรักสามเศร้าที่จะ นำมาซึ่งความเจ็บปวดหัวใจอยู่พอสมควรนะคะ โอเคนี่คือไพ่ในเดือนกุมภาพันธ์ส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟนะคะราศีกรกฎนะคะราศีธาตุลม ต่อมาจะขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีตุลค่ะ ไพ่ใบแรกนะ อือหือ เก้าดาบ Eight of Cups แล้วก็ The Lover นะสำหรับไพ่เก้าดาบอาจารย์บอกเลยว่าคุณนั้นจิตตกวิตกกังวลนะคะถ้าจิตตกวิตกกังวลเรื่องใดแล้วจะทำให้ชาวราศีตุลนั้นนอนไม่หลับนอนไม่หลับทั้งคืนหรือบางทีนอนไปแล้วก็ตื่นขึ้นมานะคะหรือหลับหลับตื่นตื่นอะไรประมาณนี้ฝันร้ายอันนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วอาจจะส่งผลต่อสุขภาพของชาวราศีตุลถ้าคุณพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาได้นะคะในช่วงนี้ต้องระวังด้วยนะคะแล้วก็ปวดหัวไมเกรนนะกระทันหัน ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Eight of Cups สำหรับไพ่ใบนี้คนที่มีคู่ชาวราศีตุลนั้นคู่ของคุณนั้นจะนำความโชคดีนำโชคลาภมาให้กับชาวราศีตุลนะคะเขาคอยเป็นที่เติมเต็มในสิ่งที่คุณขาดหายไปหรือคุณไปเติมเต็มในส่วนที่เขาขาดหายไปจึงกลายเป็นคู่ที่แบบมาเติมเต็มซึ่งกันและกันถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะไพ่ใบนี้แล้วก็มีคนที่แบบบางทีถ้าคุณเดือดร้อนหรือมีเรื่องอะไรนะคะอยากจะให้คนช่วยอะไรก็ย่อมจะมีคนยื่นมือมาช่วยเหลือคุณนะคะในช่วงนี้นะคะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆจากแต่ก่อนนะคะคุณอาจจะมีคนมาช่วยเหลือหรือพร้อมที่จะมา สนับสนุนคุณค่อนข้างยาก แต่ว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีคนนั้นยื่นมือมาช่วย หรือพร้อมที่จะช่วยหรือ support ชาวราศีตุลนั่นเองนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Lover สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าเป็นไพ่ประจำราศีเมถุน มีชาวราศีตุลนั้นเคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมถุนอยู่ ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่เป็นเหมือนเป็นรักเผื่อเลือกอะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรักหรือคบกับอีกคนนึง เอาไว้เผื่อเลือกเผื่อรักนะ ถ้าเรียกว่ารักสามเศร้าก็ยังได้เลยนะคะนะ แล้วก็มีความรักแบบมีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีอิทธิพลต่อความรักของคนทั้งสองคนมากๆนะคะ ผู้ใหญ่อาจจะมาแทรกแซงความรักหรือ ความรักมันน่าจะเป็นเรื่องของคนสองคน ทำไมผู้ใหญ่นั้นถึงเข้ามาแทรกแซงได้นะคะ อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะนะความรักต้องเป็นเรื่องของคนสองคนนั่นเองเนาะโอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบ ก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ